เป็นหนึ่งรุ่นนะครับที่ราคาปรับมาแล้วเนี่ยคือลงมาอย่างโหดนะครับ <laughs> แล้วก็ปรับลงมาแบบน่าใจหายแล้วกัน เอาเป็นว่าเป็นสวรรค์ของคนซื้อนะแล้วคนขายแล้วกันนะสำหรับแบรนด์อย่างอ่า Mazda บี ที ห้าสิบ Pro
รถกระบะมือสองน่าซื้อน่าใช้งบไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท หลังจากที่มีการปรับราคาลงนะครับของรถมือสองไม่ว่าจะเป็นรถกระบะและรถเก๋งตามกระบวนการของรถมือสองเนาะในปัจจุบันนี้นะครับก็ทุกครั้งนะฮะจะมีการปรับราคาลงในช่วงปลายปีนั่นเอง แต่ว่าคลิปนี้นะครับผมก็จะคัดเฉพาะรถกระบะมาให้ดูก่อนนะครับในงบ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทแต่เรามาดูกันนะครับว่าในแต่ละยี่ห้อและแต่ละรุ่นเนี่ยที่ปรับราคาลงมาในงบไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท มีรุ่นไหนน่าซื้อน่าสนใจกันบ้างครับ
มาดูคันแรกกันเลยนะครับกับ Nissan Navara สำหรับรุ่นนี้เนี่ยตั้งแต่มีการปรับราคาลงมาช่วงปลายปีนี้นะต้องบอกว่าเป็นรถกระบะมือสองที่โอ้โหราคาตกมากที่สุดเลยนะครับในบรรดารถกระบะทั้งหมดที่มีขายในประเทศไทยเนาะ หกเจ็ด แบรนด์เนี่ยคือนาวาร่าตกมากที่สุดนะครับโดยเฉพาะพวกนาวาร่าโฉมแรกเนี่ยนะครับตั้งแต่ปี ศูนย์หก จนไปถึงปี สิบเนี่ยราคาไม่ถึงแสนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเอาแบบ peak ๆเลย max ๆเลยก็คือเป็นนาวาร่าตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด ขึ้นไปเนาะจนไปถึงเอ่อก่อนเป็น เอ็น พี สามร้อย ราคาซื้อได้ตั้งแต่แสนต้นนะครับไม่เกินแสนห้าอย่างแน่นอนแต่ต้องเรียนอย่างนี้นะครับคือบางพื้นที่เนี่ยอาจจะยังไม่ได้ปรับราคาอาจยังเป็นราคาเก่าอยู่ดังนั้นนะครับราคาที่ทางช่องตำรารถเอามาแนะนำนะครับในแต่ละรุ่นเนี่ยคือในบางพื้นที่มีการปรับราคาแล้วก็ต้องย้ำกันก่อนเนาะไม่ใช่ว่าแบบดูช่องตำรารถปุ๊บเห็นราคาเอ่อถูกๆอย่างนี้จะไปถามร้านข้างบ้านใกล้เคียงเงี้ยแล้วถ้าเกิดไปเจอแล้วเขายังไม่ปรับเนี่ยอย่ามาด่าผมแล้วกันนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับในบางพื้นที่เนี่ยก็มีการทยอยปรับแล้วแต่ว่าบางพื้นที่ยังไม่ปรับก็อย่าไปว่าเขานะครับตรงไหนปรับเราก็ไปซื้อแล้วกันเนาะเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันถัดมาครับ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro ไปแบบสับๆเร็วๆเลยนะครับ
เป็นหนึ่งรุ่นนะครับที่ราคาปรับมาแล้วเนี่ยคือลงมาอย่างโหดนะครับ <laughs> แล้วก็ปรับลงมาแบบน่าใจหายแล้วกันเอาเป็นว่าเป็นสวรรค์ของคนซื้อนะแล้วคนขายแล้วกันนะสำหรับแบรนด์อย่างอ่า Mazda บี ที ห้าสิบ Pro ส่วนตัวผมนะครับเป็นรถที่น่าซื้อน่าเล่นมากนะครับสมรรถนะตัวรถโอเคนะครับและยิ่งราคาที่ปรับมาเนี่ยยิ่งทำให้ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro เนี่ยน่าซื้อมาใช้งานมากขึ้นโดยงบ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะฮะถ้าเป็น Mazda บี ที ห้าสิบ Pro ในโฉมแคปเตี้ยเนี่ยสามารถซื้อได้ตั้งแต่ปีแรกเลยนะครับปี สองพันสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นี่อาจจะเป็นบางคันแต่ว่าเน้นก่อนนะครับว่าเป็นแคปเตี้ยเนาะถ้าเป็นแคปยกสูงราคาก็อาจจะสตาร์ทอยู่ที่แสนปลายนะครับจนไปถึง สองแสน ต้นก็อยู่ที่สภาพความพร้อมของตัวรถเลยนะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นแคปเตี้ยบอกแล้วย้ำแล้วนะครับอยู่ใน rate แสนห้าบวกลบเท่านั้นโดยถูกสุดตอนนี้ที่ผมเจอนะครับ สิบสาม เก้า เท่านั้นเองนะครับปี สองพันสิบสอง ในโฉมแคปเตี้ยมาต่อกันเลยครับกับคันที่สามนะอย่าง Mitsubishi Triton บนงบ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทสำหรับ Mitsubishi Triton นะครับมันจะมีตัวเลือกค่อนข้างเยอะนะคือให้เราเลือกซื้อเนี่ยในงบประมาณนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็น
แคปเตี้ยแคปยกสูงสี่ประตูตัวเตี้ยสี่ประตูตัวสูงก็ขึ้นอยู่กับเขาเรียกอะไรปีรุ่นนั้นๆด้วยนะครับว่าอยู่ในช่วงปีรุ่นไหนโฉมไหนนั่นเองแต่ถ้าเกิดเอาแบบ max max เลยนะครับก็โอ้โหตั้งแต่ถ้าเป็นแคปเตี้ยนะแคปเตี้ยนี่คือซื้อได้ตั้งแต่แบบใหม่ๆหน่อยก็ประมาณสักสองพันสิบจนไปถึงประมาณสักสองพันสิบสอง สิบสามแถวๆนี้ก็ซื้อได้แล้วถ้าเป็นแคปเตี้ยแต่ถ้าเกิดเป็นพวกแคปยกสูงเนี่ยอาจจะเลยราคาไปนิดนึงนะครับอาจจะเป็น สองแสน ต้นหรือว่าแสนปลายๆอะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเอางบแสนห้าชัวร์ๆเลยนะแสนห้าบวกลบเนี่ยคือตั้งแต่ปี ศูนย์แปด นะครับจนไปถึงปี สองพันสิบสอง แล้วกันถ้าเป็น Mitsubishi Triton แคปเตี้ยต่อกันเลยครับคันที่สี่ไปแบบเร็วๆสับๆนะครับคันที่สี่เป็น Chevrolet Colorado นะครับสามารถซื้อได้ในงบ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทลบๆเลยนะครับก็คือปี สิบสอง นะครับจนไปถึงปี สองพันสิบห้า จากเดิมนะครับที่ปรับมาเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยมันก่อนหน้านี้นะครับขายกันอยู่ประมาณแสนปลายๆนะครับแต่ไม่ถึง สองแสน ตอนนั้นก็ว่าถูกแล้วนะและได้ปีค่อนข้างใหม่แต่สำหรับตอนนี้งบไม่เกินแสนห้าสามารถซื้อเชฟโรเลตได้ตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง สิบสาม สิบสี่ จนไปถึงปี สองพันสิบห้า ปี สองพันสิบหก เคยเจอถูกสุดก็ยังไม่ถึงแสนห้าเนาะอาจจะอยู่แสนปลายๆอยู่นะครับก็แล้วแต่ชอบละกันนะสำหรับตัวนี้ก็เรียกว่าปรับมาแบบน่าใจหายข้อเสียคือจัดไฟแนนซ์ไม่ได้แค่นั้นเองแต่ถ้าซื้อเป็นเงินสดมาใช้งานผมมองว่าค่อนข้างคุ้มครับมาดูแบรนด์ชั้นนำอย่าง Isuzu D-Max กันบ้างครับสำหรับรุ่นนี้นะมีการปรับราคาลงมาก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับในงบ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเราสามารถซื้อ D-Max หลังจากที่ปรับราคานะ D-Max ตาข้าวหลามได้นะครับตั้งแต่ปี ศูนย์แปด นะครับ ศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์ แถวๆเนี้ยนะครับ หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะครับ หนึ่งสอง นี่อาจจะเป็นบางคันนะถ้าเป็นแคปเตี้ยนะแต่ถ้าเกิดไล่มาเลยนะตั้งแต่ ศูนย์เจ็ด ละกันอ่ะ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์ เนี่ยซื้อได้แน่นอนนะครับตอนนี้ในงบที่ไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทถ้าเป็นแคปเตี้ยแต่ถ้าเป็นแคปยกสูงในตอนนี้ที่ผมเจอถูกสุดนะครับสำหรับโฉมตาข้าวหลามนะก็จะอยู่ประมาณแสนปลายๆนะครับแต่ สองแสน ก็ขึ้นอยู่กับสภาพด้วยแต่สำหรับรุ่นนี้ต้องเรียนอย่างนี้นะครับคือบางพื้นที่เนี่ยยังไม่ได้ปรับก็เยอะนะครับปรับแล้วก็มีนะครับดังนั้นเนี่ยอย่าเอาไปเหมารวมนะครับย้ำอีกรอบเนาะอย่าไปเหมารวมว่าเขาจะต้องขายเหมือนกันทั่วประเทศนะครับก็อยู่ที่ว่าร้านนั้นปรับหรือยังเจ้าของนั้นปรับหรือยังนะครับถ้าใครสนใจอยากจะซื้อที่เขาปรับแล้วนะครับสอบถามข้อมูลมาทางช่องตำรารถได้นะครับแต่แนะนำให้นะครับว่าตรงไหนที่เขาปรับแล้วมีราคาเรทประมาณนี้ขายนะครับก็ลองติดต่อกันเข้ามาเดี๋ยวช่วยแนะนำให้มาดูคันสุดท้ายครับกับกระบะมหาชนขวัญใจคนไทยนะครับอย่าง Toyota Hilux Vigo สำหรับรุ่นนี้ที่ปรับมาใหม่เนี่ยโอ้โห ปี ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ไม่ต้องไปพูดถึงนะครับอันนี้คือซื้อได้แน่นอนนะครับต่ำกว่าแสนห้าแต่ล่าสุดที่ผมไปรีวิวมานะครับหรือว่าได้ข่าวสารมานะ วีโก้ Smart Cab ที่เคยมีแฟนเพจสอบถามกันเยอะๆนะครับว่าราคาแบบตอนนี้เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับก็อย่างที่ผมเรียนไปให้ทราบนะครับว่ารออีกนิดนึงเดี๋ยวจะมีการปรับราคาลงอย่างแน่นอนเนาะสำหรับ Toyota Hilux Vigo ในโฉม Smart Cab ก็คือปี ศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง ก่อนที่จะเป็น Vigo Champ นั่นเองนะครับตอนนี้ราคาที่ปรับมาล่าสุดนะครับเหลือไม่ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทแล้วหรือว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทบวกลบนั่นเองในบางคันถ้าสวยๆหน่อยอาจจะแสนหกแสนเจ็ดก็ยังมีให้เห็นอยู่บ้างนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ว่าหลักๆแล้วนะครับคือแสนห้าบวกลบเนี่ยสามารถซื้อ Vigo Smart Cab ได้แน่นอนบนงบเท่านี้นะครับยังมีอีกหนึ่งรุ่นนะครับก็คือ Hilux Vigo Champ นั่นเองแต่อาจจะไม่ได้ทุกรุ่นทุกคันนะครับมันก็จะเป็นแค่บางรุ่นบางคันเท่านั้นเองยกตัวอย่างนะครับที่ผมไปเจอมาก็เป็น Hilux Vigo Champ ปี สองพันสิบเอ็ด สิบสอง นะครับในโฉมตัว J ก็ซื้อได้นะครับในงบ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทบวกลบแต่ถ้าเกิดเอาหลักๆชัวร์ๆเนี่ยถ้าเป็น Vigo Champ นะโดยตอนนี้นะราคาที่ปรับมาเนี่ยส่วนใหญ่ยังขายแสนปลายอยู่ที่ปรับมานะแต่ว่าอาจจะมีหลุดมาบ้างนะครับเป็นบางคันบางรุ่นเท่านั้นเองเนาะที่ขายอยู่ในงบ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทบวกลบโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นข้อมูลเพียงบางส่วนเท่านั้นนะครับสำหรับรถกระบะมือสองที่มีการปรับราคาลงมานะครับก่อนจะสิ้นปีนี้นะฮะและในงบ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเราจะซื้อรถกระบะมือสองรุ่นไหนได้บ้างบนงบเท่านี้เนาะเอาไว้นะครับถ้ามีข้อมูลอัปเดตเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปรายคันนะครับแล้วก็ชี้แจงรายละเอียดทั้งหมดให้ทราบกันอีกทีนึงยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับคลิปนี้เอาไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ